สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็สรุปนะ เบาะด้านหน้านะ มันเอาออกมาซักไม่ได้นะท่านผู้ชม มัน <coughs> ไม่มีกุญแจถอดตรงนี้นะ บล็อกที่ผมใช้เนี่ย มันหัวมันกรูดหมดแล้ว หัวมันรูดหมด ก็เลยไม่ได้เอาออกมาซักเลยนะฮะ เบาะด้านหน้า สงสัยเบาะด้านหน้าเนี่ยต้องหาแบบ เขาเรียกนะ เบาะที่มันมีขายที่มันเป็นคลุมอะ ชุดหนังที่ใช้ครอบนะ น่าจะต้องใช้ตัวนั้นมานะ เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้มาล้างต่อนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นชุดที่เราเหยียบรองเท้าเนาะนะครับ กันเปื้อนนะ ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวก็จะล้างในส่วนตรงนี้ สรุปก็คือซักได้แต่เบาะแถวด้านหลังนะท่านผู้ชม มันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ น่าจะไม่มีโคลนแล้วใน FC ท่านนะ อาจจะมีแค่ฝุ่นเนาะ ฝุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเยอะ เอามาล้างซะหน่อย มันจะกรองนะ ก่อนออกไปทำงานจิตอาสานะ 3 วันแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างรถนี่ ขี่รถซาเล้งก็จบแล้ว ไม่ต้องล้าง ขี่อย่างเดียว ถ้าไม่ล้างมันก็จะพังนะท่านผู้ชม จะพังง่าย เพราะว่ามันมีพวกคราบดินคราบอะไรติดตามซอกรถนะ มันจะทำให้รถเราพังง่าย เกิดการเสียดสี แต่ถ้ารถซาเล้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ก็ล้างอยู่ นานๆล้างที ถ้ารถไฟฟ้าแบตมันดี ผมขี่รถไฟฟ้าออกไปทำงานแล้ว สั้น พอดีว่ารถไฟฟ้ามันแบตมันเสื่อมเนาะ ขี่ไม่ถึงไหน ก็เลยต้องเติมน้ำมันซาเล้งไป แต่ก็ดีกว่าขี่รถยนต์อยู่ ถ้าขี่ซาเล้งอะ มันประหยัดดีนะ เติมน้ำมันครั้งหนึ่งก็ครั้งละ 170 บาท อยู่ได้นาน เป็นเดือนอะ ขี่ได้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ โอเค เรียบร้อย สำหรับการล้างรถคันนี้ พอแล้วนะ เพราะว่ามันเยอะแล้ว น่าจะเพียงพอ น่าจะไม่ได้ล้างอะไรอีก สำหรับปีนี้นะ ปิดฤดูหน้าฝนนะ กับรถกระบะ เหลืออีกหลายคัน <laughs> เหลือรถเก๋งนะ เหลือรถเก๋ง แล้วก็ถ้าจะล้างอีกทีก็ต้องเป็นรถกระบะคันเก่าด้วย ว่าเราก็ใช้งานอยู่นะ ก็ต้องได้ล้างนะ ทยอยล้างวันละนิดนะ วันละคัน นะ ล้างวันละนิดจิตแจ่มใส ก็เหลือโน่นนะ เดี๋ยวรถเก๋ง พรุ่งนี้ล้างรถเก๋งต่อ พอล้างรถเก๋งเสร็จแล้วก็เหลือรถกระบะคันเก่า รถกระบะคันเก่าก็ต้องล้าง ล้างเอาไว้ เพราะว่ามันหมดหน้าฝนแล้ว <coughs> ก็มีแต่ผมนี่แหละขับ ว่าหลานๆไปทำงานหมดแล้ว ทั้งบ้านก็มีผมคนเดียวนี่แหละที่เป็นขับรถนะ นี่ ล้างคันนี้ แล้วคันโน้น แล้วก็คันสุดท้าย ล้างเรื่อยๆ เอาน้ำฉีดๆใส่หน่อย รถก็มีอยู่คนเดียวนะ มันก็เลยต้องล้างเอาไว้ซะหน่อย โอเคทุกท่านนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะจอดตากแดดไว้ก่อน เพราะว่าจอดใต้ร่มมะม่วงแล้ว พวกใบมะม่วง พวกอะไรต่างๆ มันหล่นใส่แล้วมันทำให้รถเนี่ยเป็นสีเหมือนมันจะถลอกนะท่านผู้ชม เหมือนจะสีจะถลอกนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยกะว่าจอดไว้ตากแดดดีกว่านะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้มันไม่ออกเลย นี่มันเป็นจุดแบบนี้นี่ไม่ออกเลย ไปจอดอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ สวัสดีครับ